ให้ฟรีเลยดีกว่า แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้นะเรื่องดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกว่า วันไหว วันใจ ผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนนะอายแม่อายพ่อก็กลัวจะรอเกินมันสายบัว มาน้องอายขอนะ คนช้านินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นักหนา เอาจะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้าของอื่นดันขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
ไม่ขอแต่ขอชุนได้ไหม
บอกว่าให้ฟรี
โอ้โห นี่ก็ใจง่ายซะเหลือเกิน
เอาแน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้นะเรื่องดีวันจันทร์ยอมนับวันตั้งตารอเอาอกว่า วันไหว วันใจผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนนะอายแม่อายพ่อก็กลัวจะรอเกินมาสายบัวเอาน้องอายขอนะ คนชักนินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นักหนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้าของอื่นอาจยังขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมจะขอก็รีบขอเด้อเพราะว่าถ้าไม่ขอก็จะฉุดแล้วล่ะทีเนี้ย <laughs> สนุกสนานกันไปนะครับผมก็ทิ้งท้ายกับผลงานเพลงสามชาตินะครับผมเก่าๆกันสักนิดหนึ่งนะครับโอ้ยมีตุ๊กตาด้วยนะครับ